วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องระบบสวัสดิการของไทย ที่ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ากำลังอยู่บนทางแยกครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ คือทางหนึ่งก็เป็นเส้นทางเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดี แต่มันก็เริ่มจะตีบตันแล้ว ส่วนอีกทางเป็นเส้นทางใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยไปมาก่อน วันนี้เราจะมาลองกางแผนที่จากรายงานฉบับล่าสุดกันครับ เพื่อที่จะดูว่าอนาคตของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้จริง ๆ ปี 2568 ครับ ทำไมปีนี้ถึงสำคัญนัก ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ปีปฏิทินปีถัดไปธรรมดานะสิครับ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนเส้นตาย เป็นจุดที่วิกฤตหลายอย่างที่มันค่อยๆ สั่งสมมานานในบ้านเราเนี่ย จะเดินทางมาบรรจบกันพอดีเป๊ะ และอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสังคมไทยไปตลอดกาลเลยก็ได้ ครับ สิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่เนี่ย เขามีศัพท์เรียกเท่ๆเลยนะครับว่า polycrisis หรือถ้าจะให้แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ วิกฤตซ้อนวิกฤตนั่นเอง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับมีพายุหลายลูก แต่แทนที่มันจะพัดมาพร้อมๆกันเฉยๆนะครับ มันกลับรวมร่างกัน กลายเป็นพายุลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มหึมากว่าเดิม แล้วก็มีพลังทำลายล้างสูงกว่าเดิมหลายเท่า ซึ่งนี่แหละครับ คือสถานการณ์ของประเทศไทยในตอนนี้เลย แล้วพายุลูกมหึมาที่ว่าเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 3 ลูกใหญ่ ๆ ที่กำลังชนกันอยู่ 1. คือวิกฤตด้านประชากรครับ ตอนนี้เราเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดไปแล้ว 2. วิกฤตด้านเศรษฐกิจที่น่ากังวลมากๆ ก็คือตัวเลขคนจนมันไม่ได้ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้น และ 3. วิกฤตด้านอุดมการณ์หรือพูดง่ายๆ ก็คือการสู้กันทางความคิดครั้งใหญ่เลยครับ ว่าตกลงแล้วประเทศไทยจะเอาระบบสวัสดิการแบบไหนกันแน่
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ปัญหาแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ ไอ้ตาข่ายสังคมที่เรามีอยู่เนี่ยทำไมมันถึงขาดวิน แล้วทำไมความช่วยเหลือมันถึงไปไม่ถึงคนที่ต้องการมันมากที่สุด
3.43 ล้านคน โอ้โห นี่คือจำนวนคนจนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ข้อมูลล่าสุดเลยคือเดือนกันยายนปี 2568 แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าตัวเลขนี้ก็คือ แนวโน้มของมันครับ เพราะมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็นในประเทศที่กำลังพัฒนาใช่ไหมครับ แล้วหนึ่งในภาพที่สะท้อนปัญหานี้ได้แบบเจ็บปวดที่สุดเลยนะ คือเรื่องการสแกนใบหน้าครับ คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า eKYC เนี่ย จริงๆ เขาออกแบบมาเพื่อป้องกันการโกงใช่ไหมครับ แต่ไปไปมาๆ มันกลายเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นไปซะอย่างนั้น คือมันไปกีดกันผู้สูงอายุที่ริ้วรอยบนใบหน้าเปลี่ยนไปตามวัย หรือคนที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีเลย จนสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ หลายคนท้อใจ แล้วก็ยอมทิ้งสิทธิที่ตัวเองควรจะได้ไปเฉยๆเลย เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของนวัตกรรมที่ลืมเอาคนมาเป็นศูนย์กลาง ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกทางเทคนิคด้วยนะครับว่า exclusion error หรือแปลตรงๆก็คือความผิดพลาดจากการตกหล่น พูดง่ายๆเลยก็คือ ระบบคัดกรองที่เราใช้อยู่เนี่ยมันพลาดเป้าครับ มันมองไม่เห็นคนจนตัวจริง โดยเฉพาะกลุ่มคนจนในเมือง หรือกลุ่มแรงงานนอกระบบ ที่อาจจะไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง หรือเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีที่จะใช้ลงทะเบียน เอาละครับ พอเราเห็นปัญหาหน้างานกันไปแล้ว คราวนี้เรามาขยับไปดูที่ต้นตอของความคิดกันบ้าง ซึ่งนี่คือความขัดแย้งเชิงอุดมการณ์ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือใจกลางของทางแยกที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ย มันคือการปะทะกันของสองแนวคิดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งซึ่งก็คือมุมมองของภาครัฐเป็นหลัก จะมองว่าสวัสดิการเนี่ยเป็นการสงเคราะห์นะ คือช่วยเฉพาะคนที่พิสูจน์ได้ว่าจนจริง ๆ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการคลัง แต่อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ คือภาคประชาสังคม เขามองคนละมุมเลยเขาบอกว่าสวัสดิการมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองทุกคน ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาพิสูจน์ความจนอะไรกันทั้งนั้น แล้วการปะทะกันทางความคิดที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุม หรือในหน้ากระดาษนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มาถึงจุดแตกหักในเดือนเมษายนปี 2568 ที่ผ่านมานี่เองครับ เมื่อนายกรัฐมนตรีตัดสินใจไม่ลงนามรับรองร่างกฎหมายบำนาญฉบับของภาคประชาชน โดยให้เหตุผลหลักเลยว่า ถ้าทำตามข้อเสนอนี้ รัฐต้องใช้งบประมาณสูงถึงปีละ 4-5 แสนล้านบาท ซึ่งอาจจะกระทบกับวินัยการคลังของประเทศได้ ผลกระทบที่ตามมาแบบทันทีเลยก็คือ ผู้สูงอายุในบ้านเรากว่า 12 ล้านคน ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทเท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้มันต่ำกว่าเส้นความยากจนที่เดือนละ 3,078 บาทอยู่ถึง 3-4 เท่าเลยนะครับ มันไม่พอสำหรับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เลยจริง ๆ แต่ท่ามกลางทางตันของระบบปัจจุบันเนี่ยครับ มันก็มีข้อเสนอหนึ่งจากกระทรวงการคลังที่น่าสนใจมากๆ และอาจจะเป็นไอเดียที่เข้ามาพลิกเกมทั้งหมดเลยก็ได้ ลองจินตนาการตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าการยื่นภาษีของเราในแต่ละปี มันไม่ได้จบลงที่การจ่ายเงินเข้ารัฐเสมอไป แต่สำหรับคนที่มีรายได้น้อยมากๆ เนี่ย รัฐกลับเป็นฝ่ายโอนเงินกลับคืนมาให้เราแทน เฮ้ยมันมีด้วยหรอ มีครับ แนวคิดนี้เขาเรียกว่า ภาษีเงินได้แบบติดลบ หรือ negative income tax ครับ แล้วมันจะมาแทนระบบเดิมได้ยังไง คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยครับ จากระบบเดิมที่เราต้องรอให้รัฐเปิดลงทะเบียน แล้วก็ต้องไปพิสูจน์ทรัพย์สินที่มันซับซ้อนมากๆ ไปสู่ระบบใหม่ที่ทุกคนมีหน้าที่ยื่นภาษีเป็นปกติอยู่แล้ว และใช้ตัวเลขรายได้ที่เราแจ้งเนี่ยแหละเป็นเกณฑ์วัดเลย ที่สำคัญคือเงินที่ได้มันเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีเลยนะครับ มันยืดหยุ่นกว่า แถมยังออกแบบมาเพื่อจูงใจให้คนอยากทำงานมากขึ้นด้วย ไม่เหมือนของเดิมที่บางทีคนไม่กล้าไปทำงานเพิ่ม เพราะกลัวรายได้เกินแล้วจะโดนตัดสิทธิ์ คนที่สนับสนุนแนวคิดนี้เนี่ยเขามองเห็นข้อดีเยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการดึงพี่น้องแรงงานนอกระบบกว่า 20 ล้านคน ให้เข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลของรัฐได้ อย่างที่ 2 มันช่วยลดขั้นตอนลดความซ้ำซ้อนของโครงการสวัสดิการต่างๆ ที่มีอยู่เต็มไปหมด และข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ มันคือการคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะทุกคนทำหน้าที่ยื่นภาษีเหมือนกันหมด ไม่มีการมาตีตรามาแปะป้ายว่าใครเป็นคนจน แต่แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ ความท้าทายของไอเดียนี้ก็ใหญ่หลวงเหมือนกัน คำถามสำคัญที่ต้องตอบให้ได้ก็คือ ในสังคมที่ยังใช้เงินสดกันเป็นหลักแบบบ้านเราเนี่ย รัฐจะไปตรวจสอบรายได้ที่แท้จริงของทุกคนได้ยังไง แล้วกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุด เขาจะมีความรู้พอที่จะไปยื่นภาษีออนไลน์ได้จริงเหรอ แล้วถ้าเกิดการแจ้งรายได้มันไม่ถูกต้องขึ้นมาล่ะ โอ้โห งบประมาณของประเทศอาจจะบานปลายมหาศาลได้เลยนะครับ โอเค ไม่ว่าจะเลือกระบบสวัสดิการแบบไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่คำถามคลาสสิกที่หนีไม่พ้นอยู่ดี นั่นก็คือ แล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายล่ะ ข้อเสนอหลักๆ เลยที่ถูกพูดถึงกันเยอะที่สุด ก็คือการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ครับ จากที่เราจ่ายกันอยู่ 7%เนี่ย ก็อาจจะเพิ่มเป็น 10%แต่มีเงื่อนไขที่สำคัญมากๆ เลยนะ คือเงิน 3%ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะต้องถูกกันเอาไว้และส่งเข้ากองทุนสวัสดิการสังคมโดยเฉพาะเลย ห้ามเอาไปปนกับงบประมาณส่วนอื่นเด็ดขาด เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าเงินภาษีที่จ่ายเพิ่มไปเนี่ย มันถูกเอาไปใช้เพื่อสวัสดิการจริง ๆ นอกจากเรื่อง VAT แล้วเนี่ย มันก็ยังมีข้อเสนออื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่น ไปปฏิรูปภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ให้มันเก็บได้จริงจัง และมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ หรืออาจจะเริ่มเก็บภาษีกำไรจากการลงทุนในตลาดหุ้น หรือแม้กระทั่ง การกลับมาจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณแผ่นดินกันใหม่หมดเลย โดยอาจจะโยกงบจากส่วนที่ไม่จำเป็นมาก ๆ มาลงทุนกับคุณภาพชีวิตของคนแทน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราควรจะเดินออกจากทางแยกนี้ไปทางไหนกันแน่ ในรายงานฉบับนี้เขาไม่ได้ทิ้งไว้แค่ปัญหาครับ แต่ได้ลองเสนอแผนที่นำทาง ที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สัญญาประชาคมฉบับใหม่ด้วย แผนที่ที่ว่าเนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 ระยะครับ ระยะสั้นคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเลย อุดรูรั่วของระบบปัจจุบันให้ได้ ต้องรีบเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ แล้วก็ยกเลิกอุปสรรคทางเทคโนโลยี อย่างการสแกนใบหน้าออกไปซะ ส่วนในระยะกลางค่อยๆ เปลี่ยนผ่านครับ อาจจะเริ่มทดลองระบบใหม่อย่าง NIDT ในพื้นที่เล็กๆ ที่เป็นแซนด์บ็อกซ์ไปก่อน พร้อมๆ กับการสร้างระบบสวัสดิการแบบลูกผสมขึ้นมา และนี่คือภาพสุดท้ายที่รายงานฉบับนี้วาดเอาไว้ครับ มันคือการสร้างสัญญาประชาคมฉบับใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็คือข้อตกลงร่วมกันของคนในสังคม ว่าเราทุกคนพร้อมที่จะจ่ายภาษีอย่างเป็นธรรมมากขึ้น เพื่อแลกกับสังคมที่มีตาข่ายความปลอดภัยที่แข็งแรงและกว้างพอ ที่จะรองรับเราทุกคนได้ ไม่ว่าใครจะโชคร้ายล้มลงมาก็ตาม และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปสุดท้าย ที่ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันครับว่า สุดท้ายแล้ว ปัญหานี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบระบบที่ดีที่สุดได้ยังไง แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเรามีความกล้าหาญทางการเมืองมากพอ ที่จะตัดสินใจเลือกในทางที่อาจจะไม่ถูกใจคนบางกลุ่ม แต่เป็นประโยชน์กับอนาคตของประเทศในระยะยาวได้จริง ๆ หรือไม่ นั่นอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในทางแยกครั้งนี้ครับ